TNP เนี่ยชื่อนี้ในวงการ supercar คือเป็นเบอร์ต้นๆอยู่แล้วแหละ
ครับ อืม
ที่ซื้อเนี่ยคือหนึ่งเลยคือไว้ใจ TNP
อ่า
นะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับที่ได้มาแล้วก็เนี่ยฮะน้ำตาจะไหลครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ผมซันนะครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนของ TNP Car ครับที่มาแสดงความยินดีกับพี่นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยอยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อธรนะครับหรือนิธิพัฒน์ก็ได้ครับ ช่องทางออนไลน์ครับ
อ่าออนไลน์
ใช่เพราะว่าเวลาผมจะหา
ครับ
supercar ก็จะขึ้นแต่
ครับ
TNP
อ่าโอเค
อย่างเดียวเลย เพราะผมดูอยู่ตลอดเลยก็มีรถหลายคันหลายรุ่นแต่ว่ามาสะดุดกับคันนี้แหละครับ
ครับ
ก็อย่างแรกเลยผมก็เข้าไปดูในโปรไฟล์ก่อนจริงๆอ่ะ
ครับ
TNP เนี่ยชื่อนี้ในวงการ supercar
ครับ
คือเป็นเบอร์ต้นๆอยู่แล้วแหละผมก็ตามรถอยู่ตลอดนะฮะ
ครับ ครับ
ด้วยของการบริการและการขายด้วยแล้วก็การติดต่อประสานงานครั้งแรกครับ ก็ติดต่อกับทางผู้ขายคนเดียวคนเดียวก็ให้บริการดีมากเลยติดต่อต่อเนื่องมาตลอดขอรูปภาพขอนู่นขอนี่แล้วก็ได้แล้วก็ข้อมูลความรู้ของทางเจ้าหน้าที่เขาก็ดีแล้วก็แน่นด้วย
อืม ครับพี่
ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านรถเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องให้ผู้ที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านรถเนี่ยเป็นคนตรวจสอบการที่เขาจะรับรถมาแต่ละคันเนี่ยเขาต้องเช็คมาดีกว่าเราอยู่แล้วครับ ผมผู้ซื้อเนี่ยผมไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในเป็นยังไง เครื่องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยทางที่เนี่ยเขาจะทราบว่า รถเคยมีประวัติหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมาก่อนไหม
ครับ ครับ
ถ้าไม่ดีคงไม่เอาเข้ามาให้เสียชื่อแน่นอน ต้องเป็นมาที่ TNP เลยครับผมเลือกของ TNP เพราะว่าก็อย่างที่บอกคือทั้งมาตรฐานเนี่ยฮะยังมีมาตรฐานทางการบริการหลังการขายแล้วก็ในส่วนของการนำเสนอในการขายแล้วก็การประสานงานในเรื่องเกี่ยวกับของเอกสารต่างๆนะครับก็ทำให้ผมง่ายขึ้นนี่มาจากหาดใหญ่นะครับมาซื้อที่นี่ทุกอย่างใช้การโทรคุยกันหมดเลยแล้วก็ใช้ออนไลน์หมดใช้โซเชียลหมดก็คือมันประหยัดเวลาของเราด้วย
ครับ
เนี่ยผมบินมาเช้าเนี่ยผมว่าบินเย็นกลับเอารถเขาก็ส่งให้ถึงบ้านเลยดีครับเป็นการซื้อขายของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ครับก็คือเราสามารถทำธุรกิจของเราต่อได้อีกแค่แป๊บเดียวเรามาแล้วก็ดำเนินเรื่องเสร็จหมดแล้ว
ครับ ยังไงวันนี้นะผมในฐานะตัวแทนนะครับก็อยากที่จะแสดงความยินดีกับพี่นะครับแล้วก็อยากให้คำมั่นสัญญากับพี่ว่าเราเนี่ยจะดูแลพี่อย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ
ครับ ครับ ครับ
service รถการดูแลหลังการขายต่างๆนะครับวันนี้ผมซันก็ขอขอบคุณพี่ธรด้วยนะครับที่ไว้วางใจเรานะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ